Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านสวยๆกันค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่ามีเนื้อที่ถึง เก้า ไร่ แปดสิบห้า ตารางวาค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งแปด หมู่สอง ตำบลละวิง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งเนื้อที่ เก้า ไร่ แปดสิบห้า ตารางวานะคะ เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จทั้งหมดเลยค่ะ เนื้อที่ส่วนบนนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นบ่อน้ำถึงสองบ่อค่ะ หรือว่าเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็เป็นไร่ข้าวโพดค่ะ ส่วนของไร่นะคะ เราสามารถปลูกสวนปลูกผลไม้ต่างๆได้แล้วแต่จะจัดสรรเลยค่ะ หน้าบ้านนะคะเป็นถนนสองเลนค่ะ เป็นถนนทางหลวงชนบทนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะมีเส้นทางเข้าออกนะคะ สะดวกสบายมากๆถึงสามเส้นทางค่ะ แล้วก็ไม่ห่างจากถนนสายเอเชียนะคะ ซึ่งเป็นสายหลักอยู่ที่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เนื้อที่ใช้สอยของตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ ซึ่งไม่ได้รวมใต้ถุนบ้านนะคะ หน้าบ้านนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่อยู่สองบ่อค่ะ มีความลึกเป็นสเต็ปลงไปนะคะ ถึง สี่ เมตรเลยค่ะ
Premium Beat dot com.
บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านไม้หนึ่งชั้นยกสูงให้มีพื้นที่ใต้ถุนบ้านค่ะ เพื่อที่จะได้นั่งพักผ่อนนะคะ ข้างล่างอากาศดีมากๆนะคะ แล้วส่วนของพื้นบ้านและก็คานบ้านต่างๆเนี่ยค่ะ ประกอบด้วยไม้สามชนิดค่ะ เป็นไม้แดงนะคะ แล้วก็ ไม้ตะแบกค่ะ แล้วก็ไม้สะเดานะคะ ประตูหน้าบ้านเป็นกระจกบานเลื่อนเลยค่ะ ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ภายในบ้านเข้ามาจะเห็นพื้นไม้เนื้อแข็งนะคะ ซึ่งเป็นไม้แดงแล้วก็ไม้ตะแบกค่ะ ส่วนของโครงสร้างหลังคานะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง ซึ่งแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ แล้วก็เราสามารถมาปรับปรุงเพิ่มเติมโดยการใส่ฝ้าลงไปนะคะ เพื่อ กันความร้อนในส่วนหนึ่งค่ะ ในตัวบ้านจะมีสองห้องนอนและก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้เรามาตอนกลางวันนะคะ แดดร้อนๆเนี่ย ภายในบ้านไม่ได้ร้อนนะคะ ระบายอากาศทุกช่องทุกส่วนค่ะ เพราะว่ารอบบ้านเราสังเกตดูว่าจะเป็นบานหน้าต่างนะคะ เกือบรอบบ้านเลยค่ะ ในส่วนของพื้นบ้านนะคะ ซึ่งเป็นพื้นไม้เนื้อแข็งอย่างดีเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้สนิทนะคะ อาจจะมีช่องมีร่องเล็กๆนะคะ อยู่เราสามารถมาขัดมาปรับปรุงได้ค่ะตรงนี้ และห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งอากาศดีวิวสวยนะคะ ห้องนี้เราจะเห็นวิวเขาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ มองออกมานอกหน้าต่างนะคะ สำหรับห้องนอนห้องนี้ ด้านหน้าจะเห็นเป็นวิวเขาค่ะ ด้านหลังจะเห็นเป็นวิวทุ่งนานะคะ สวยงามอากาศดีค่ะ บ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านอยู่เยอะมากนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายทำให้เห็นค่ะ อ่า แล้วก็อยู่ห่างจากโรงเรียนวังขอนมิตรภาพเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตลาดห้าแยกวังขอนแค่ สาม กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอบต สี่ กิโลเมตรค่ะ และห่างจากถนนเอเชีย สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ยังมีอนามัยนะคะ อยู่ สาม กิโลเมตร ห่างจากวัดวังขอนเพียง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ใต้ถุนบ้านนะคะ ไม่ได้เตี้ยนะคะ สูงประมาณ สอง เมตรกว่าๆค่ะ และนอกบ้านยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ รายละเอียดรอบๆบ้านนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ อยู่เนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่นะคะ ในส่วนของทุ่งนา ส่วนเนื้อที่ด้านบนเนี่ยค่ะ ที่เป็นส่วนของปลูกบ้าน แล้วก็บ่อน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ ไร่กว่าค่ะ ผลไม้มีมากมายเหมือนกันนะคะ ไม่น้อยเลยค่ะ มะม่วงก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งมะม่วงแดงจักรพรรดิค่ะ เขียวเสวย น้ำดอกไม้นะคะ แล้วก็มีมะม่วงแอปเปิลค่ะ แล้วก็มีมะนาวแป้นพิจิตรอยู่หนึ่งต้น ดกกองพื้นเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ดกมากๆเลยนะคะ มีแก้วมังกรค่ะ มีขนุนนะคะ ออกผลแล้วเนี่ยอยู่ทั้งหมด สาม ต้นค่ะ แล้วก็ยังมีกล้วยน้ำว้านะคะ อีกเยอะเลยค่ะ รอบๆสระนะคะ ที่เราจะเห็นต้นนี้จะเป็นต้นลำไยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงแดงจักรพรรดินะคะ ลูกใหญ่มากๆแล้วก็ดกค่ะ แล้วก็ยังมีมะยงชิดนะคะ ลูกยอค่ะ มีน้อยหน่าค่ะ ชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ แล้วก็ยังมีผักนะคะ ชะอมค่ะ แล้วก็แค มะกรูดมะนาวมีนะคะ ข่าตะไคร้มีค่ะ หน่อไม้หวานนะคะ ซึ่งออกหน่อทั้งปีเลยค่ะ ส่วนของต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นราชพฤกษ์ค่ะ อีกโซนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ซึ่งเดือนนี้ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ ส่วนของด้านหลังจะเป็นข้าวค่ะ ถ้าใครได้ซื้อที่แปลงนี้ไปนะคะ ก็จะแถมข้าวไว้ด้วยค่ะ ทั้งหมด ห้า ไร่นะคะ ประมาณ สาม เดือนก็ได้เกี่ยวเก็บผลผลิตแล้วค่ะ เรียกได้ว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แล้วก็รอบบ้านมีผลไม้ พืชผักสวนครัวค่ะ บ้านหลังนี้เสนอขายในราคา หนึ่งล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วเนื้อที่ เก้า ไร่กว่าๆนะคะ อยู่ในเขตอำเภอเมืองค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่จะทำโคกหนองนานะคะ หรือว่าบ้านเศรษฐกิจพอเพียงในยุคนี้ รีบๆเลยค่ะ มาให้ทันนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนไปเลยค่ะ มีแค่หลังเดียวแล้วก็ราคาดีมากๆ เนื่องจากเจ้าของบ้านต้องการใช้เงินค่อนข้างด่วนนะคะ
Premium Beat.